สวีดัสสวัสดีนะครับ ผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับข่าวนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับสำหรับสต๊วร์ตที่กล่าวว่าฟีร์มิโน่เนี่ยอาจจะลาลิเวอร์พูลครับตามรอยซาดิโอมาเน่ก็เป็นได้นะครับมาฟังกันหน่อยนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับสต๊วร์ตครับดาวนิ่งอดีตปีกของลิเวอร์พูลเนี่ยเชื่อว่าโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับกองหน้าแซมบ้าเนี่ยจะเป็นนักเตะรายต่อไปที่ย้ายออกจากสโมสรในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ดาวยิงทีมชาติบราซิลเนี่ยเป็นแกนหลักในแนวรุกของสโมสรร่วมกับโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่เนี่ยพร้อมกวาดแชมป์มาครองทุกรายการแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีครับมาเน่เนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันก่อนนะซึ่งสต๊วร์ตเนี่ยเชื่อว่าฟีร์มิโน่เนี่ยอาจจะเดินตามรอยปีกเซเนกัลเก็บของออกจากแอนฟิลด์ในตลาดครั้งหน้าก็เป็นได้นะครับสต๊วร์ตเนี่ยบอกว่าจนถึงช่วงปลายซีซั่นที่แล้วเนี่ยโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับไม่ได้ลงเล่นบ่อยเหมือนที่เขาอยากลงเขาเคยเป็นตัวจริงอยู่ช่วงหนึ่งและได้ลงสนามเกือบทุกนัดนะฮะ นี่แหละคือวัฏจักรของฟุตบอลดิโอโก้โชต้าเข้ามาและทำให้ทุกคนเนี่ยประหลาดใจผมรู้ว่าเขาคือนักเตะที่เก่งแต่เขายิงประตูได้และทำผลงานได้ทันทีเลยนะฮะ จากนั้นเนี่ยก็มีซาดิโอมาเน่โมฮาเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ดิอาซเนี่ยที่เข้ามาในก่อนทีมนะก่อนฟีร์มิโน่ด้วยนะครับ กับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยคุณต้องเล่นอยู่ในระดับฟอร์มระดับท็อปเลยเพราะพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องก้าวหน้าไปอย่างต่อเนื่องมันจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับดาวนิ่งอย่างสต๊วร์ตเนี่ยกล่าวถึงการมาของดาร์วินนูนเยสดับด้วยค่าตัว100ล้านยูโรเขาบอกว่าผมหวังว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยจะทำผลงานได้ทันทีแต่ผมมองว่าฟีร์มิโน่เนี่ยจะเป็น backup ของเขานะครับ หากพวกเขาสามารถทำให้ฟีร์มิโน่เนี่ยเรียกฟอร์มกลับมาได้เหมือนเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะมีมิติที่ยอดเยี่ยมแต่มันก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาครับหรือไม่เขาก็อาจจะอยู่ถึงเดือนมกราคมก็เป็นได้สำหรับโรเบโต ฟีร์มิโน่นะครับโอ้โห อันนี้คือการให้สัมภาษณ์ของสต๊วร์ตนะครับบอกว่าฟีร์มิโน่เนี่ยอาจจะอำลาลิเวอร์พูลเนี่ยตามรอยของซาดิโอมาเน่ก็เป็นได้ครับในตลาดซัมเมอร์หน้าครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงปีใหม่นี้นะครับไม่แน่นะครับต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับอนาคตของดาวเตะเลือดแซมบ้ารายนี้สำหรับฟีร์มิโน่ครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามครับช่วงหลังนี่คือหลุดฟอร์มตัวจริงไปหน่อยสำหรับโรเบโต ฟีร์มิโน่ครับ ก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงในฤดูกาลหน้าสำหรับฟอร์มของเขาสำหรับโรเบโต ฟีร์มิโน่นะทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆครับสวีดัสสวัสดีครับ